บ่เข้ามาก็คุมเข้ามาเว้ย <laughs> ปฏิว่าเขาเข้ามา <laughs> หาเสียงนำน้องบ่ได้เด้ <laughs> เขาคุมเข้ามาเด้
เอามาหาถ่ายหยังฮอดทางในห้องอัดอยู่ว่าเนาะ
เออก็สิว่าหาทายฮอดในห้องอัดบ่ได้เด้
อันนี้บ่แม่นเด้อครับพี่น้องมาอยู่เป็นหมู่น้อง
ฟังมา น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่ยังไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอพอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอน เปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้อง เป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมันไล่ยิ่งรินฝ่ายทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเพราะบ่สวยเขานั่นหันเบื่อเกิดมาจนบ่มีมุมเสือคือสั่นผู้ดีรักหมอพี่มองมนทนขมชมความรักสัวเข้าให้จอยถอยใจแล้วสั่งคนตัวเก่งบ่ถอยอย่างเจงใจวุ่นมุนมี เจอคนเด่นคนดีคงลืม ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตรมนางทนเอาไว้ ถึงตรมนางทนเอาไว้ รักไผนางก็บอกว่าบูชาแต่เจ้าใจมันกันไหมรักแต่อายขอรับความจริงยิ่งใจเดียวเบิ่งเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่นางขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขาคนอกตรมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบ้านสู่มือเต็มห้องเลยที่นอนแก้มอ่อนๆอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอหลงเจ้า เมื่อย หนูทันได้ซ้อมเลยนะ คุยอ่ะ อืมค่ะ เจ้าคนเด่นคนดีคงลืม ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตรมนางทนเอาไว้ ถึงตรมนางทนเอาไว้ รักไผนางก็บอกว่าบูชาแต่เจ้าใจมันกันไหมรักแต่อายขอรับความจริงยิ่งใจเดียวบังเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่นางขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขาคนอกตรมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบ้านสู่มือเต็มห้องเลยที่นอนแก้มอ่อนๆอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอหลงเจ้า เอาอีกอ่ะ
โอ้ยบ้านเขาเขาของอัดเขา ยันแต่มีเสียงอันนี้ว่ามันลิงมันค้าง
โอ้ย หาว่าเด็ก
อะไรดิ
นี่ นี่
เรียบร้อย
ขนลุกเลยนะเมื่อกี้นี้
สุดยอดเลยลูกสุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่ะน้ำอุ่นนะนี่น้ำอุ่น
เรียบร้อย เก่งมากๆเก่งมากๆ
เก่งมากนะนี่น้ำอุ่น
กินทำไมคะ
มากเลย
ต้องจิบต้องจิบนิดหนึ่งร้อนนะเนี่ยร้อนไหม น้ำอุ่นมันต้องจิบไว้ เพราะเสียงมันจะตอนเริ่มต้นแค่เริ่มต้นอ่ะที่มันมีเสลดนิดนึง
อะไรนะคะ
เริ่มตอนเริ่มต้นในท่อนแรกๆอ่ะมันจะมีเสลดนิดนึง
อันหลังนั้นมาเต็มเลยเนาะ
สเล
อันหลัง
เสลด
สเลดคืออะไรคะ
ขี่กระเทอะ
<laughs>
โอ้ อืมนั่นแหละ ทีนี้พ่อจะเอาเส้นนี้เป็นเส้นหลักไว้
อืม
เอาเส้นนี้เป็นเส้นหลัก
อืม
แล้วทีนี้ก็เริ่มเจาะ อืม
อ่ะ
เริ่มเจาะเอา
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าดีมากดีมากดีมาก
สเลด
สเลด
หูบอเป็นยัง
เป็นหยัง
แอมลืมแอม
อืม
ไอ้แม่ มันบ่จำไห้อ่ะ แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น สองไหลหวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจสอน
สองร้อย
เป็นผู้หญิง ทน น้ำตาหล่นบนที่นอน อยากหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำเลือดให้สุดมองร้องไห้ในห้อง เป็นอาจินร้องไห้ในห้องห้อง มันทำยังไงมันทำยากมาก เพราะว่ามันเป็นลูกคอที่ลึกมาก
ก็ยาก
อืมนึกอีหลีแหละแต่พ่อยังเงิดว่าอีหล่าเฮ็ดได้จั่งใด
โมเมนต์ในห้องอนุท่านน้ำเห็ดได้อยู่
เออแต่ว่า
ห้องอ่ะ
เออ
ต้องซ้อมก่อน
เออ
ร้องไห้ในห้อง
พ่อก็ยังเงิดเนาะพ่อเดียวก็ยังเงิดว่าเฮ็ดได้ผู้น้อยๆคือเฮ็ดได้ซั่นเด้ อ้อๆๆ
<laughs> ไม่ใช่เสียงหมาเห่านะหนูทำมันเหมือนเสียงหมาเห่าอ่ะ <coughs> อ่ะไม่เอาแบบแม่นี่หรอคะ โอเคค่ะ อือฮะ อืม เจอคนเด่นคนดีของเลือ
อืม
เหมือนนี่เหรอ
แม่นม่วน แต่พ่อยังเฮ็ดบ่ได้เนาะ
สิบแม่
พ่อยังเฮ็ดบ่เป็นเลย
<laughs> ย้อนอันไหนคะ ถ้าจะไม่ลืม ปะ มาสิเอิ่มใส่ไม้เด้อบัน
อึม
น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่ยังไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอพอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิง ทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอน เปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้อง เป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมันละยิ่งรินฝ่ายทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วย น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเพราะบ่สวยเขานั่นหันเบื่อ เกิดมาจนบ่มีมอมเสือคือสั่นผู้ดี รักหมอพี่มองมนทนขม ชมความรักสัวข้าวให้จอยถอยใจแล้วสั่งคนตัวเก่งบ่ถอยย่านเจงใจวุ่นหมุนมี เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืม ให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอย พี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตรมนางทนเอาไว้ ถึงตรมนางทนเอาไว้ รักไผนางก็บอกว่าบูชาแต่เจ้าใจมันกันไหมรักแต่อายขอรับความจริง ยิ่งใจเดียวบังเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่นางขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขา คนอกตรมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบอนสู่มือ เต็มห้องเลือที่นอนแก้มอ่อนๆอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี พอหลงเจ้า ฟอนแม่ เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืม ให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอย พี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตรมนางทนเอาไว้ ถึงตรมนางทนเอาไว้ รักไผนางก็บอกว่าบูชาแต่เจ้าใจมันกันไหม รักแต่อายขอรับความจริง ยิ่งใจเดียวบังเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่นางขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขา คนอกตรมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบ้านสู่มือ เต็มห้องเลือที่นอนแก้มอ่อนๆอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี พอหลงเจ้า